สวัสดีค่ะ อันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเอามาส่งให้ใครเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเฟอร์นิเจอร์นะคะ ไม้แคร่เนาะค่ะเนาะ
ไม่เอาพ่อมาจากเอามาแน่
หมอหนุ่มคะ
ครับ
อันนี้ของคุณใช่ไหมคะ
หมอหมอหนุ่มครับครับ
คุณสั่งหรือยังไงคะ
เอ่อสั่งมาเพื่อวางให้คนกินนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าต่อไปจะมีรถทัวร์เดือนเมษาคนมาเยอะเนาะ
โอ้ค่ะ
ก็เรียกพระป่าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรถทัวร์จะจอดเต็มเลยครับ
โอ้สุดยอด
เพราะว่ามันมีเขาเรียกพระป่าเนาะมาทั่ว
ค่ะ
มาเที่ยวเต่างอยก็ต้องมาที่นี่ครับ
ค่ะ
เพราะนี่ที่นี่คือเอ่ออะไรกกอกเดอะซีรีส์เนาะ
ค่ะ
เขาเรียกว่ามาดูบรรยากาศนะข่าวสารเราไปยูทูบออกไปที่เราดูข่าวกันนะทั่วโลกเขาอยากมาเห็นว่าที่นี่เป็นอะไรนะเราก็ต้องเตรียมที่นั่งให้เขานั่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ สุดยอดมากเลยนะคะ
ครับผมเพราะเราวัดมาแล้วครับ
คุณหมอหนุ่มเนาะค่ะเนาะ
ตั้งแต่ถนนเก้าเมตรอยู่ตรงนู้นเนาะ
ค่ะ
เราก็ตั้งเก้าอี้ทำตามกฎของเจ้าที่เนาะว่าเราอย่าไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้องเลยนะคะ
ครับ หน้าร้านเราก็ต้องมี
หมอหนุ่ม
ต้อนรับแขกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผม
ของหมอหนุ่มใช่ไหม
หมอหนุ่มครับ
หนูถามหมอหนุ่มหน่อย
ครับผม
คุณน่ะนะคะกำลังอยู่ในข้อหากำลังฟอกเงินกันอยู่ แล้วคุณ
อ่าหมอหนุ่มมีทั่วไปหมดครับ
ฮะ ไม่แล้วคุณมาทำร้านใหญ่โตมันเป็นประเด็นไหมคุณ
หมอหนุ่มไม่กลัวครับ
ฮะกลัวไหม
พอหมอหนุ่มช่วยเหลือคนครับรักษาคนฟรีด้วยครับมาเลยครับจากกระดูกที่นี่ครับ
อ๋อ เหรอ เหรอ
ครับผม
แล้วทำไมคุณทำร้านใหญ่โตคุณคิดคุณจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดแข่งกับพี่นัทใช่ไหม
อ๋ออันนี้ถ้าทำได้ก็ทำนะครับให้พี่พี่นัทมาทำที่นี่ด้วย พี่นัทเป็นเจ้าของ โอเคไหม
เดี๋ยวคิดดูก่อนนะคะ
เออคิดดูก่อน
ขอคิดดูก่อนนะนะนะ
<laughs> เอาคิดดูก่อน
ใครสั่งให้พี่หนุ่มพี่หนุ่มซื้อเองหรือผู้ใหญ่
ซื้อเองทั้งหมดครับเงินของหมอหนุ่มเองครับ ครับผม
แล้วแล้วแล้วชุดละเท่าไหร่คะ
มันได้จากน้ำพักน้ำแรง ที่ผมรักษาคนด้วยที่เขามีจิตใจไม่ตายหมอหนุ่มเนาะ
เออ
เพราะว่าสองก็ขายน้ำมะพร้าวปั่นถ้าใครอยากมีเงินหนาหมอหนุ่มต้องขยันอย่างหมอหนุ่มครับตื่นแต่เช้าปอกมะพร้าว
ใช่ใช่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ
คนเราต้องขยันเนาะหมอหนุ่มเนาะ
ครับ หมอหนุ่มไม่ได้ได้เงินมาจากฟรีๆนะครับขายน้ำมะพร้าวปั่นตื่นแต่เช้า
ค่ะถูกต้อง
แล้วก็หนึ่งนวดเขาก็ให้เรากินข้าวกินอะไรใช่ไหมครับเราก็เก็บผสมน้อย
เออ ไม่
ผมรักษาฟรีอยู่แล้ว
เราเราต้องแซงแล้วเพราะว่าเรากำลังเนาะ
ครับผม
เรากำลังรู้ๆกันอยู่เนาะ
ขยันเท่านั้นครับถึงจะมีตังค์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เนาะค่ะเนาะ
ด้วยสองมือและหนึ่งสมอง
แล้วชุดเท่าไหร่คะคุณหมอหนุ่มคะ
เอ่อมาส่งด้วยก็ชุดละพันเก้าร้อยบาทครับเพราะว่ามันมีลายครับลายดอกไม้
อ๋อ โอ้
ลายนก
ค่ะ
อ่าเพราะผมชอบลายนกกับลายดอกไม้
ค่ะ
มีลาย
เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีลายเป็ดไหม
เอาสองทางนะครับที่ผมเลือกสองลายเพราะอะไรไหมครับ
<laughs> นี่คุณนั่น คะ
มันเป็นฮวงจุ้ยครับ
โอ้
นกก็คือ มัน
มันอ๋อถูก
บิน ดอกไม้ก็คือผมเกิดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
โอ้โห
นะครับฮวงจุ้ยจะสองอย่างครับ
สุดยอดเลยนะคะ
ครับผมขายน้ำมะพร้าวปั่น
สุดยอดเลยค่ะ ความคิดของ
ครับผม
เกิดวันที่สิบสี่กุมภา
หมอหนุ่มเนาะค่ะเนาะ
สิบสี่กุมภามีดอกไม้ครับ
อ๋อหมอหนุ่มเกิดวันวาเลน้ไทน์ใช่ไหม
โอ
วาเลนไทน์ครับที่จะถึงนี้ครับ
สุดยอดมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นวันยายรามของที่หมอหนุ่มนะฮะ
อายุก็จะครบเท่าลุงพลสี่สิบห้าปีลุงพลเกิด
วันเกิดก็คือสิบสี่สิบสี่กุมภาเนาะ
สิบเจ็ดสิงหา
เออ
สองห้าหนึ่งเก้าแต่ผมสิบสี่กุมภาสองห้าหนึ่งเก้า
อื
ผมอายุสี่สิบ
ม
โอ้
สี่ครับ
เกิดเกิดเดือนเดียวกับเพชรเพชรก็เกิดมก
อืมอืมอืม
อ๋อ
ราเกิดวันที่สิบสี่มกราหนึ่งเก้าเหมือนกัน
มกราเนาะ แต่ว่า ไปแล้ววันเกิดผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนอ๋อเรียบร้อยครับครับผม
ไปแล้ว ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วผ่านแล้ว
ที่ซื้อมาไม่ใช่ครับซื้อมาให้ เอฟ ซี นั่งเพราะเดือนเมษาจะมีคนมาเยอะครับ
ค่ะ
เหรอ
ครับ
ค่ะ
เขาจะมาเที่ยวต่างวัดเขาเรียกเขาเรียกพระป่าใช่ไหมพระพระป่า
ใช่ใช่
ก็จะมาตามวัดตามวาก็จะมาที่นี่กัน
โอ้ยหมอหนุ่มคงจะขายไม่ทันเดี๋ยวแม่ใหญ่มาช่วยขายเนาะค่ะเนาะ
ได้ได้ครับได้ครับมาช่วยอะไรครับครับผม
เพราะว่าแม่แม่ผู้ใหญ่ก็มีเครื่องปั่นอยู่สองตัวนะคะเดี๋ยวจะมาช่วยหมอหนุ่มเนาะค่ะเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ ช่วยครับ <laughs> ครับผมครับเดี๋ยวหมอหนุ่มก็ไม่ค่อยว่างเพราะต้องจัดกระดูกรักษาคนฟรีครับที่นี่ครับ
ค่ะค่ะค่ะ
เอาคนโทรมาทั่วโลกแต่ว่าไม่สามารถเดินทางมาได้เนาะรู้อยู่มันติดอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
พูดไปได้พูดไปได้ครับ
ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูด
<laughs>
ถ้าใครเข้ามาปุ๊บเข้ามาในช่องหมอหนุ่มจัดกระดูกหรือหมอหนุ่มกกอกก็จะเจอผมรักษาฟรีนะครับ
ค่ะ
แต่ทุกคนโทรมาทุกวันทุกวันคือการเดินทางมันลำบากเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
มีแค่ด้วยใช่ไหมแค่ของ
ครับ
ดีมากเลยเนาะค่ะเนาะ
มีแค่ครับ เออแค่ของใครไม่รู้ครับของผมมีแค่ชุดโต๊ะเก้าอี้
โต๊ะเก้าอี้ของหมอหนุ่มสี่โต๊ะสี่ชุดเนาะค่ะเนาะ
สี่ชุด สี่ชุดครับ ครับเอาไว้ให้เอฟ
สี่ชุดเลยนะฮะ
ซีนั่งครับเอฟ ซีนั่ง
มีทั้งหมดสี่ชุดเนาะค่ะเดี๋ยวเรา
ครับ นั่งนี่ นั่งนี่คุณนะถ้าคุณไม่ได้กินอาหารคุณก็มานั่งได้ผมทำให้นั่งอยู่แล้วครับเหมือนแบบส่วนรวมสาธารณะเนาะ
โอ้ดีจังเลยเนาะค่ะเนาะ หมอหนุ่มใจกว้างมากเลยเนาะค่ะเนาะ
ใช่ครับ ให้สำหรับเป็นที่สาธารณะ
ครับ
ให้ เอฟ ซี มานั่งสบายๆ
ครับ
ค่ะ
เราจะซื้ออาหารร้านไหนก็ได้มานั่งกินร้านหมอหนุ่มก็ได้
โอ้โห
ครับ
สุดยอดเลยเนาะค่ะเนาะ
ไม่จำเป็นต้องน้ำมะพร้าวปั่นครับ
จ้าขอบพระคุณมากเลยค่ะหมอหนุ่มนะคะขอให้
อ่าถ้าทุกร้านมีแบบนี้นะมันก็ดีใช่ไหมครับ
ดีค่ะดีมากเลยค่ะ
ใครมาเที่ยวก็จะมีที่นั่งเนาะ
ค่ะ มีที่นั่งพักผ่อน
ขอบผู้ใหญ่แล้วขอบคุณเมียผู้ใหญ่นิ่มเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขอบ คุณพี่เสือพาไปเนาะแล้วก็พี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วทุกท่านนะครับ
ค่ะ
โอ้หลายร้านนะเอางั้นเลยเหรอคนโอ้
ที่เข้ามาอ่า ร่วมถ่ายร่วมให้คนรู้ในทั่วโลกนี้เนาะ
เอา โอ้
ค่
นะครับ
ครับ
ะ
เอฟซี
ผม
ได้รู้เนาะครับ
ค่ะ
ครับที่นี่คือบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารครับผมครับผม
ค่ะถูกต้องค่ะสวัสดีนะคะหมอหนุ่มค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เราก็มาดูนะคะ ชุดที่หมอหนุ่มสั่งเนาะค่ะเนาะ
ส่งถึงที่ชุดละพันเก้าร้อยบาทนะครับ
นี่ค่ะ มาส่งถึงที่นะคะชุดละพันเก้าร้อยบาทนะคะ
เป็นไม้ไผ่แล้วก็วาดลายนะพ่นลายกันนอกได้ด้วย
ไม้ไผ่ มีลายดอกไม้แล้วก็มีลายนกเนาะค่ะเนาะ
ผมจะมาอีกเที่ยวนึง พอดีร้านกาแฟเขาสั่งอยู่
เหรอ
แล้วนี่
อ๋อร้านกาแฟของคุณกิเขาสั่งเพิ่มด้วย
มามาจากไหนคะ
มาจากร้านไหนคะเนี่ย
มาจากอำเภอนิคมคำสร้อย
โอ้ มี
ที่
นิคม
อะไรอ่ะ
ผมมาที่ผมมาส่งบ้านแหละ
คำสร้อยมุกดาหารนะฮะ
พี่ดูถามหน่อยไอ้ซุ้มเล็กๆแบบนั้นน่ะเท่าไหร่อ่ะ
นี่ตัวไหน
ซุ้มเล็ก
แบบเป็นซุ้มอ่ะเห็นไหมเป็นซุ้มนั่งอ่ะ
เป็นแบบที่อยู่หน้ากระท่อมอีกทีหนึ่งอ่ะหน้ากระท่อมตรงหลังเต็นท์นะเนี่ยมุมนี้นะฮะ
ที่หน้ากระท่อมอ่ะ
ๆ มันบังบ่
อ๋อตัวนี้ที่นั่งเล่นนั่นบ่
ค่ะ
อ่าอ่านั่งเล่นอ่ะ
ค่ะที่นั่งเล่น
ที่นั่งเล่นนั่น รวมส่งแล้วมันสี่พัน
โอ้
โอ
พัน
โห้ สี่พันเลยเหรอ
ถ้าไปรับ
ตัวเล็กๆนะคะ
เดี๋ยวหนูขอถามค่ะว่าถ้าไปรับที่นู่นเท่าไหร่คะ
สามพัน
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 สามพันเนาะค่ะเนาะ
ใช้คิดค่าส่งพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
แต่ก็มันไกลมากเลยนะคะพี่นัทเพราะว่าหนูเคยไป
มันไกลร้อยกว่ากิโลเลยผมมานี่
ร้อยกว่ากิโล
ได้ล่ะร้อยกว่าโลนู่นน่ะ
อ่า
อ่าร้อย
อำเภอนิคม
ไม่ไม่
กว่าโล
คำสร้อยน่ะ
ค่ะ
หนูกำลังหนูกำลังคิดว่าหน้าฝนหนูจะเอาอย่างนั้นลงสี่พันสี่ซุ้มเท่าไหร่วะนะพี่
ก็อย่างนั้นแหละ
สี่พันสี่ซุ้ม จักบาทละเนี่ย
หมื่นหก
โอ้หมื่นหก
หมื่นหกพันวะ
ไม่
ป้าดทุ
ถ้าสมมุติว่าสี่ซุ้มน่ะ
เออ
เราอาจจะมา
ก็จะลดให้
สองเที่ยวคุณอาจจะเสีย
เออ
อืม
ค่าน้ำมันแค่
สอง
สองพัน
โอ
อ่าก็ลดลง
เพราะ
้
อ๋อ
ว่าเราจะมาประกอบให้ที่นี่
อ่า
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อ
เออ
ดีมากเลยเนาะค่ะเนาะ
มันจะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
มันจะลดค่าส่งอีก
อ๋อ เดี๋ยวหนูขอหาเงินก่อนแล้วกันนะคะนะคะ
อ๋อ อันนี้ก็มาจากอำเภอนิคมคำสร้อยนะคะเนาะค่ะโอ้น่ารักมากค่ะเดี๋ยวแม่ใหญ่ก็จะ
พอดีนะพอดีหน้าฝนพอดีเนาะ นะคะสามซุ้มเลยนะคะ
เดี๋ยวหาเก็บเงินก่อนค่ะแล้วค่อยซื้อเอาเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยเยอะแยะเดี๋ยวเงิน
อืมค่ะ เยอะแยะหรอก
เยอะแยะเนาะค่ะอัน
อันนี้ชุดละพันเก้านะฮะมีโต๊ะ
นี่แหละค่ะเราก็กำลังจะพากันหาอยู่นะคะ
มีโต๊ะแล้วก็แคร่สองชุดสองตัวใช่ไหมฮะ
เผื่อจะได้ชุดแบบนี้กับเขาบ้างเนาะค่ะเอา
ชุดหนึ่ง
เนี่ยเหมือนบ้านเราแหละ
ไปไว้
เราก็มี
ให้คนนั่งกินอาหารที่บ้านผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ร้อนนะคะ
ไม่แต่โต๊ะเขาใหญ่กว่าหรือเปล่า
เท่ากันที่ที่
อยากจะได้แบบเป็นซุ้มๆนั่นแหละค่ะมันถึงจะดีเนาะ
แบบเดียวกันไซส์เดียวกัน
สี่พันเนาะค่ะซุ้มเนาะ
ไอ้เป็นซุ้มมันก็ดีมันมีหลังคาด้วย
ใช่ค่ะไว้
มันมีหลังคากันฝน
เป็นที่นั่งกิน
แมน
อาหารด้วยเนาะค่ะเนาะเป็นที่พักผ่อนด้วย
แต่ แต่เดี๋ยวหนูต้องขอเก็บเงินแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวหนูจะสั่งเดี๋ยวขอเบอร์
ได้
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะขายปิ้งไก่ไปก่อนแล้วค่อยจะสั่งนะคะเนาะ
โทรไว้
เพราะว่าผม
อำเภอนิคมคำสร้อย
ผมผมส่งอยู่นี่แหละบ้านก็ของผมหมดแหละ
อ๋อเนี่ยฮะที่อยู่ใน
อ๋อไม่น่าละค่ะ
เจ้า
หมู่บ้านยูทูบ
ถึงสวยๆ
เดียวนี่แหละ
เบอร์นะ
เนาะ
เที่ยวส่งอยู่นี่
พี่พอลลี่เป็นคนสั่งตั้งแต่แรกๆนะฮะ
จ้า
ซุ้มสี่ซุ้มสี่ซุ้มไว้ตรงนั้นเนาะพี่พี่เสือเนาะ
ใครจะช่วยแกยก
อืม
ในร้านฝน
ละนี่
ในนามบัตรพี่อะ
ตกมันก็ได้ไม่เปียก
หมอหนุ่มนะคะมาแล้ว
ฝนตก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้เบอร์เขียนให้เพราะว่านามบัตรอยู่
ค่ะเจ้าของ เฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่นะคะเนาะ
รถอีกคันหนึ่ง
ผมหน้าร้านอยู่นู่นนะเอาไว้หน้าร้าน
เราต้องเก็บเงินก่อนนะคะ ประมาณตีสักสองหมื่นเนาะพี่เสือเนาะ
เดี๋ยวจะไปหา
ค่าแผ่นปูนค่าอะไรสักสองหมื่นกว่านะเราต้องเก็บเงินก่อน
เอาตัวนี้ก็ได้กดไหมล่ะจะบอกเบอร์
นี่ค่ะอันนี้ก็คือคลิปนี้นะคะก็ขอ
อันนี้ของผมใช่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวพอลลี่สั่งให้แก
ค่ะก็ขอขอบพระคุณเอฟ
อ่า
ซี ที่กดไลค์
ฝั่ง
จะ
กด
นู้นบอก
ขับรถไปหน้าร้านเลยไหม
ติดตามให้ช่องผู้ใหญ่นิ่มกกอกนะ
หน้าร้านเลยครับเพราะ
ขับไปหน้า
คะก็ขอ
ว่าเดินนี่มันเดินไม่ได้
ร้านเลย
ขอบพระคุณมากค่ะ
เออตอนนี้มัน
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ